สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า คุณงดงามอย่างไรในสายตาเขา การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ขอดูพลังงานของคุณ ขอเช็คพลังงานของคุณนะคะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ ขอให้ได้สามารถสัมผัสพลังงานของคุณได้ มากน้อยเพียงใดแล้วแต่ท่านจะเมตตา ตอนนี้พลังงานของคุณเป็นแบบไหน คิงไม้ เท่ เสน่ห์ ทรงพลัง เก่ง ฉลาด ล้ำลึก active สามารถเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับใครหลายๆคนได้ บางคนเนี่ยเป็นประธาน เป็นผู้นำ เป็นผู้ที่กินตำแหน่งใหญ่ เจ้าของกิจการเลยนะ ไม่กลัวอะไร เผลอๆนะคะ โดดเด่นทั้งในด้านของ ความรักและการงานด้วยนะคะ เล่นดนตรีเก่งไหม หรือชอบนะ ชอบมิวสิก ชอบดนตรีกีฬา หุ่นน่าจะเป็นหุ่นนักกีฬาด้วย The Fool หลายคนถูกมองว่าเหมือนคนเจ้าชู้นะ ออร่า ความมั่นใจในตัวเอง บริหารเสน่ห์ ใช้ชีวิตเป็น คนที่รักตัวเองแบบอิสระ เคารพตัวเอง มีศรัทธากับอะไรบางอย่าง แล้วก็ ใส่พลังกับตรงนั้น เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไรจริงๆนะ ถ้าได้ลองว่าศรัทธาแล้วอ่ะ จะลงไปเล่นเลยอ่ะ จะลงไปเอาชีวิตจิตวิญญาณลงไป กับสิ่งนั้นเลยอ่ะ บางทีอาจจะไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ก็ได้ว่าต้องสำเร็จนะ แต่ขอให้ได้ชีวิต ในชีวิตนี้สักครั้ง ขอให้ได้มีประสบการณ์เถอะอะไรอย่างเงี้ย ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ บางคนนะเหมือนได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เมื่อไม่นานมานี้เองเกี่ยวกับตำแหน่งใหม่หรือเปล่านะคะ บางคนเนี่ยได้ มีใครมาตกหลุมรักอะหรือตกหลุมรัก เป็นพลังงานที่ตกหลุมรักกันและกันด้วย ขออย่าให้เป็นแค่ตัวเลือกนะคะ หรือบางทีเคยถูกเป็นตัวเลือก แต่ตอนนี้เป็นตัวจริง เป็นตัวเต็ง และเป็นหนึ่งเดียวด้วย มีเสน่ห์มากเลยอะThe Lover กับ King ไม้ขึ้นมา Death แต่ใน ความทรงเสน่ห์นั้นอะสิ่งที่ทำให้มีเสน่ห์ที่สุดคืออะไรรู้ไหม ช่วงที่ คุณนิ่งๆขรึมๆอะ มีแต่คนอยากเข้าใกล้ เหมือนคนที่มี power มี sex appeal สูงแต่ไม่พูดเยอะ พลังงานดึงดูดเข้ามาเอง โดยที่คุณก็อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่เข้าใจเหมือนกัน กำลังอยู่กับ บางสิ่งบางอย่างกำลังโฟกัสกับบางสิ่งบางอย่าง แต่เป็นเพราะว่าคุณทุ่มเทมั้งความทุ่มเทของคุณกับสิ่งที่คุณจดจ่ออยู่มันก็เลยดึงดูดให้คนที่เขาชื่นชอบคนขยัน ชื่นชอบคนเอาการเอางานเป็นพิเศษ ก็เลยทำให้ใครๆก็ตกหลุมรักคุณได้ คุณไม่ใช่คนขี้เกียจอะพลังงานเนี้ย บางสิ่งบางอย่างไอเห็นที่มี The Fool กับ Death เนี่ยเหมือนคุณ transform อะไรบางอย่าง หน้าที่การงาน คนรัก เปลี่ยน mindset ใหม่ คุณเปลี่ยนไป คุณดูเปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อน บางคน บางผู้บางคน เข้าถึงในระดับจิตวิญญาณ มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ในด้านของ การตื่นรู้ แล้วได้ The Sun จบกับอะไรบางอย่าง เมื่อไม่นานมาเนี้ย แล้วได้มาด้วยความสามารถและแรงบุญแรงกุศลที่คุณทำ หากคุณจะได้งานใหม่สมมตินะคะ เป็นงานใหม่เป็นตำแหน่งใหม่เนี่ย มันมาจากความสามารถของคุณ มาจากประสบการณ์ของคุณ มาจาก การที่คุณได้ทำบุญทำกุศล สะสมมาเรื่อยๆด้วย แต้มบุญคุณน่ะล้น ความรู้จริง มีความรู้ไม่ใช่เด็กเส้นแน่นอน ถ้าชื่อเสียงคุณเนี่ยได้มาคือได้มาด้วย ตัวคุณเอง skill ของคุณล้วนๆ การที่บริหารเสน่ห์ตัวเองเป็น บริหารทักษะบริหารความรู้ความสามารถ skill การใช้คนเป็นการคบเพื่อนที่ใช่นะ คบเคารพคนที่ควรเคารพบูชาคนที่ควรบูชา อันไหนที่มันรุงรังนะ มันรกตัดออก ตัดสิ่งที่ควรตัด เก็บสิ่งที่ควรเก็บ ฟูมฟักรักษากับสิ่งที่ควรฟูมฟักรักษา ไม่รู้อ่ะคือสิ่งที่คุณได้ตอนนี้คือสิ่งที่ใช่ถูกที่ถูกเวลาถูกบุคคลอันเนี้ยต่อให้ อะไรมายั้งไว้ก็ไม่อยู่เพราะว่าสิ่งนี้จะมาเป็นของคุณสิ่งที่คุณได้ตอนนี้คุณได้แล้ว ความ มันมีความเบิกบานอยู่ข้างในอ่ะไม่รู้ว่าคุณได้อะไร แต่มันมาด้วยความเก่งของคุณเองความกล้าความอาจหาญของคุณเองความคิดความพลิกแพลงความพิจารณาของคุณเอง นี่คือพลังของคุณได้ The Sun คือเลิศแล้วค่ะ เลิศแล้วค่ะ ไม่ใช่เลิกแล้วค่ะนะเลิศนะ ทีนี้เรามาดูว่าคุณงดงามอย่างไรในสายตาเขา ห้าเหรียญ คุณไม่รอที่จะหยิบยื่นโอกาสหรือสิ่งดีๆให้กับ ผู้คนน่ะ มีห้าเหรียญมี The Fool บางทีคุณก็ไม่ได้มีเยอะหรอกมีแค่สัญชาตญาณ <laughs> เป้ใบหนึ่งกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งแล้วก็กระเป๋าตังค์นะ ATM ไม่รู้ว่าเยอะเท่าไหร่แต่มีอ่ะ <laughs> คุณดูเหมือนไม่มีอะไร คุณไม่ชอบโชว์คุณไม่ชอบอวด คุณเป็นคนรวยศีลรวยทานไหม The Sun ขึ้นมาอีกอะ เนี่ยพอพูดถึงพลังงาน คนที่ มีอิสระ ไอ พอ The Fool กับ The Sun ขึ้นมาไอมีความรู้สึกถึง จิตวิญญาณของคุณแบบ เบิกบานอะข้างในคุณอะคุณงดงามมาจากข้างในอะผู้ให้ แม้ตัวเองจะไม่ได้มีเยอะแต่คุณมีความสุขด้วยการให้แค่นั้นให้แล้วจบให้แล้วจากให้แล้วไม่ได้มีตัวตนให้แล้วเบิกบานคือรู้อยู่ภายใน แค่นี้มันเป็นพลังงานตื่นรู้อะมีความสุขในการผุดผ่องแค่นี้ เราผุดผ่องอะเราผ่องใสแค่นั้นเองแล้วก็ไป เบา โอ้ไพ่พระขึ้นมา The Mentor บางคนนะมีพลังงานในลักษณะของ สามารถชี้แนะนะไอไม่ได้บอกว่าบอกสอนเนาะสามารถชี้แนะให้ผู้คนได้ เลือกเฟ้นคำชี้แนะนั้นเอาไปตัดสินใจเอาไป ลองเอาไป adapt ใช้ได้ ไม่ได้มีพลังงานชักจูงใดๆทั้งนั้นน่ะ แค่ชี้แนะ ให้กำลังใจ แต่มันมีความจริงจังและมีความแกร่งมาจากภายใน คนคนนี้มองคุณจากภายใน ความ ภาคภูมิใจ องอาจอะไรในตัวเองกับสิ่งที่ตัวเองศรัทธานะ ไม่ใช่แค่เพียงแค่ตัวของคุณน่ะ เหมือนคุณ โอเคสมมตินะพลังงานศรัทธาธรรมในพระพุทธองค์ แกร่ง อย่างรากฝังลึก ทีนี้คนอื่นอาจจะมองว่าทำไมคุณดูหยิ่งๆคุณดูเหมือนไม่ค่อยเข้าพวกเลย อาจจะเป็นเพราะว่าคุณรู้สึกอิ่มรู้สึก ปลื้ม กับการที่ได้เอาคำสอนมาปฏิบัติ บูชาคำสอน อยู่กับที่ไหนก็ได้ เอามาปฏิบัติเหมือน พระพุทธองค์อยู่กับเราในทุกๆที่ แม้ไม่มีใครก็รู้สึกอิ่ม ไม่ไปกับใครก็ได้ไม่ไปปฏิเสธเป็นมันก็เลยดูหยิ่งๆในสายตาของคนอื่นที่ไหนได้คุณเคารพบูชาคำสอนไว้เหนือหัว ไม่มีใครจะล้มคุณได้คุณเป็นทาสของ พระพุทธองค์ ผู้เดียวองค์เดียว เชื่อฟังพระพุทธองค์ องค์เดียว แล้วคุณก็รู้สึกอิ่ม พลังงานคุณทะยานมากแปดไม้อะเป็นพลังงาน ที่มี power มากเลยนะ ไวต่อความรู้สึก การกระทำเรียนรู้ไว จับเอาประเด็นไว เห็นผลลัพธ์ได้ไว ฉลาด ความงดงามมาจากปัญญา แถวเนี้ยให้ทำให้ไอเห็นพุทธิปัญญา อะไรที่มาแบบเหนือธรรมชาติอะพลังบางอย่างอะสัญชาตญาณ วิเคราะห์ ใช้ปัญญา ในการวิเคราะห์ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วปฏิบัติได้ถูกได้ปฏิบัติถูกต้อง มอง อาจจะคิดว่ารู้ได้ไงไอว่าเราปฏิบัติถูกต้อง ทุกข์น้อยอะ อยู่กับความทุกข์ คุณอาจจะมองว่าอันนี้มันเศร้ามันทุกข์แล้วคุณก็สามารถดึงคำสอนอะไรบางอย่างมาล้มอารมณ์ตรงนั้นให้ได้มาโค่นให้ได้อาจจะมีเสียงกระซิบเสียงมารอะไรมายุแยงให้คุณแต่เขาแค่ไม่มีกายหยาบอิจฉาสิ เอาสิอยากให้คุณเป็นคนโลภอยากให้คุณเป็นคนอิจฉาอยากให้คุณเป็นคนที่ มือถือสากปากถือศีล คุณก็จะมีอะไรมา ตัดออก อย่ามายั่วยุ ไปไหนก็ไปคุณไม่สน อยากคิดอะไรคิดไป คุณก็จะอยู่กับ อะไรของคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรด้วยซ้ำ แล้วก็หาอะไรทำก็ได้แปดไม้ รู้ทันความคิด ไม่เอาไม่เอาด้วยไม่เอา มีคำสอนพุทธองค์ เป็นหลักชัย ความงดงาม ที่ มันเป็นความแกร่งมาจากข้างในอ่ะคุณมีไพ่พระแล้ว strength แล้วก็แปดไม้อ่ะ ไม่ได้ ยอมให้กิเลสมาถล่มตัวเองง่ายๆอ่ะไม่ได้ยอมให้อกุศลนะคะมาถล่ม คุณง่ายๆแม้จะเป็น เสียงกระซิบที่ไม่มีกายหยาบหรือจะเป็นเสียงกระซิบที่มีกายหยาบนะพรรคพวกเพื่อนพ้องอะไรเงี้ยเอ้ยมาดื่มกันมาชนกัน นานๆเจอที คุณก็จะ ไม่เอาอ่ะ อาบน้ำนอนดีกว่าเหนื่อยทำงานอะไรเงี้ยมีข้ออ้าง หรือทำตัวให้ตัวเองยุ่งๆนะ จะได้ไม่มีใครเข้ามารบกวน <laughs> มีแผนมีกลยุทธ์นะแต่เป็นแผนที่ชาญฉลาดมาก ปัญญา งดงามในด้านสติปัญญา สี่ถ้วย ไม่ได้เอาอารมณ์มาเกี่ยวข้องมีสัญชาตญาณจริงนะคะมีความลึกลับซับซ้อนเข้าถึงอารมณ์ผู้อื่นได้รู้ความรู้สึกนึกคิดผู้อื่นแต่ไม่ได้เอา มาเก็บเป็นอารมณ์ไม่ เอามาเป็นอารมณ์เข้าใจว่าตัวเองอยู่ในตอนนี้อารมณ์เราเป็นยังไงนิ่งๆโอเค ไม่ได้ไปวุ่นวายกับใคร ไม่ได้เศร้าไม่ได้ ยินดีปรีดาอะไรมากมาย อยู่กับเหมือนคนที่มีสติหกถ้วยอาจจะ รำลึกนึกถึงมี พลังงานที่เป็น รูปภาพเก่าๆความทรงจำเก่าๆในวัยเด็กหรือพลังงานภายในเนี่ยเหมือนเด็กอ่ะ มีความบริสุทธิ์ พอมีบางคนนะคะมีอะไรที่ทุกข์เศร้าขึ้นมาพอนึกถึงช่วงเวลาตัวเองเป็นเด็กก็คลายได้ สี่ถ้วยไอ้ก็มองว่าเป็นคนที่ ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะแล้วก็ สามารถอยู่ได้กับตัวเองอะนั่งพับกระดาษนะนั่งพับเรือพับกระทงพับกระดาษอะไรไปแค่นี้ก็มีความสุขแล้วแต่มันสัมผัสพลังงานของผู้อื่นได้ก็จริง แต่ไม่ยุ่งกับพลังงานของคนอื่นนะ เดทขึ้นมาอีกแล้ว เป็นคนเข้าใจกับ เหมือนรู้เลยทันเลยว่าถ้ามีสิ่งไหนเกิดมีสิ่งไหนที่มันสนุกสนานร่าเริงไงเดี๋ยวมันก็จบ เดี๋ยวมันก็จะเศร้าถ้าเกิดใครรับไม่ได้คุณก็เลยเป็นคนที่ ก็ถ้าเกิดเดี๋ยวมันก็จบ ก็ไม่รู้ว่าจะก่อให้มันเกิดทำไมอะไรเงี้ยเหมือนคนนิ่งๆเฉยๆ ทำไมไอเห็นนะพลังงานของความจริงสัจธรรม เงียบนิ่ง การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณเปลี่ยนแปลงเองอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ตัวเอง ควีนดาบ มีอิสระ ห่างไกล เข้าถึงมรณานุสติ เข้าถึงความจริง ความงามของคุณคืออยู่กับความจริง ค่อยๆ เรียนรู้ อะไรจากโลกใบนี้ เห็น โลกใบนี้เป็นห้องเรียน เป็นบททดสอบ มองตัวเองเป็นเด็กเมื่ออยู่บนโลกใบเนี้ย ต้องมีการทดสอบต้องฝึกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆควีนดาบไม่ใช่คนทุกข์ไม่ใช่คนทุกข์หนักทุกข์เยอะเลยนะ ลักษณะเขาจะอิสระแล้วก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าจะอยู่กับความเป็นจริง ความซื่อสัตย์ เขามีความฉลาดเฉียบคมเขาไม่พาตัวเองเข้าไปฝัง กับความทุกข์หรือว่าไปขวนขวายอารมณ์มาให้ตัวเองเป็นทุกข์อ่ะควีนดาบอ่ะ รู้แล้ววางรู้แล้ววาง Temperance สามารถ ที่จะรักษาบาดแผลเยียวยาจิตใจของตัวเองได้ เล่นกับตัวเองได้ เอาอะไรมาถักทอตัวเอง สามารถให้ความสงบให้อิสระกับตัวเองได้ เจ็ดไม้ ความงามของคุณคือการที่ไม่ลดละ กับสิ่งที่ จะได้ถ้าคุณมีโอกาสที่จะ balance ตัวเองสร้างความสมดุลภายในให้กับตัวเองอะ คุณจะทำตลอดเวลาเลย อันนี้เราเด่นเรามีตรงนี้เยอะไปหรือเปล่าเรามีตรงนี้น้อยไปหรือเปล่า เหมือนคุณทดสอบตัวเองเหมือนกันนะ คุณไม่ได้อยากที่จะเป็นอะไรที่โดดเด่นที่สุดหรือดีที่สุดเพราะว่าคุณไม่ได้ชอบเปรียบเทียบกับใครพลังงานของคุณคือคุณมีความพอใจกับ ความที่คุณรู้ทัน กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วคุณดับทันด้วยไพ่เดท ด้วยไพ่ควีนดาบ ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตคือสิ่งที่ควรเรียนรู้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดับทัน ทุกข์ก็ดับไปเมื่อนั้นแสดงว่า สัจธรรมที่คุณมีความเข้าใจนั่นคือคุณเข้าใจคุณมาถูกทางคุณเข้าใจถึงธรรม คุณมีความถึงธรรมแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันยังทุกข์อยู่ทำอะไรแล้วยังทุกข์อยู่แสดงว่า อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะสอบตกอยู่ อาจจะกาข้อสอบผิดอยู่ เพราะถ้ามันเบามันโล่ง มันได้เดอะซัน มันไม่ทุกข์ นั่นคือการปฏิบัติถูกถ้าเกิดมันไม่โล่งมันยังรู้สึกทุกข์รู้สึกหนักอยู่แสดงว่าปฏิบัติผิดแล้วคุณก็มีความพยายามที่จะหาทางออกด้วยตัวของคุณเองด้วยสติปัญญาของคุณเอง ไม่ลดละงานนี้ไม่ลดละ คุณมีความเพียรพยายาม อัศวินไม้ คุณไม่กลัวอะไรเลยนะ คุณเป็นคนที่สามารถลุยเดี่ยวได้ คุณมี จะบอกว่าคุณรักที่จะ คุณมองว่ามันเป็นความท้าทายก็ได้นะความเสี่ยงแต่คุณจะ คิดมาดีละว่าควรเสี่ยงไหม หรือการเสี่ยงนั้นคุณ ต้องเอาอะไรไปด้วยบ้างเอาอาวุธในลักษณะไหนไปเอายวดยานพาหนะในลักษณะไหนไป คุณมีความงดงามข้างในคุณแบบเท่มากเลยอะ เท่สติปัญญา การที่ ช่วยเหลือผู้อื่นแบบมีจิตที่เป็นกุศล เจตนาที่ดี ความแกร่งอยู่ข้างในไม่ตัดสินใคร บางทีเป็นคนที่ฝึกปฏิบัตินะแต่แบบขับฮาร์เลย์ขับบิ๊กไบค์ แต่งหน้าจัดๆดูเฟี้ยว กลับบ้านมาก็ลบออกทั้งหมดใส่ชุดดำนั่งสมาธิอย่างเงี้ย ใส่ชุดน้ำตาลอะไรก็ว่าไปยกตัวอย่างเฉยๆ เข้มข้นเอาจริงมาก แต่ชุดขาวอะไรก็ได้นะ แต่ว่าคือไอพูดประมาณว่ามันก็ไม่สามารถสาธยายได้หมดหรือชุดธรรมดาก็ได้อะ มันมีอะไร contrast อยู่ในตัวคุณ ความงดงามของคุณไม่ใช่ว่าใครๆจะเข้าถึงได้นะ ต้องเป็นคนที่มี บุญพา มีวาสนาต่อกันนะที่เขาจะเข้าถึงความงดงามตรงนี้ของคุณได้ มันอยู่ในระดับจิตวิญญาณนะ นั่นแสดงว่าคนคนนี้เวลาเขามองคุณ คุณจะแต่งชุดอะไรก็ตาม แต่เขาเห็นภายในของคุณ จิตวิญญาณของคุณเป็นอิสระกับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณไม่ขึ้นต่อใคร ไม่ขึ้นต่อตำแหน่งไหนในโลกใบนี้ คุณศรัทธาธรรมอย่างเดียว คุณลงให้อำนาจของพระธรรมอย่างเดียว The Wheel 1เหรียญ The Chariot จริงๆไม่ต้องให้ดูก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไร The Star บางทีไอก็ลืมให้ ดูไพ่ใต้สำรับบางทีก็ให้ดูนะ อ่ะ The Star แล้วอะไร 7เหรียญ ความงดงามของคุณเป็นเหมือนแบบดาวประดับฟ้าเลยนะ เหมาะสม สมดุล The Chariot กับ The Star คุณจะไปเรื่อยๆ ความเย็นฉ่ำ ความชุ่มฉ่ำของคุณ คุณจะเป็นคนที่ ไม่ย่อท้อจริงๆนะ The Chariot เนี่ย ถ้าเป็นหน้าที่การงาน ความโดดเด่น ความสามารถของคุณ คุณสามารถพยุงตัวเองไปได้ไกลแบบ long term มาก และยังสามารถเป็นดาวในที่ทำงาน ไม่ได้หมายถึงหน้าตาเลยนะ ถ้ามีของแถม อันนั้นของแถมคือดียินดีด้วย แต่อันนี้ The Chariot มันคือความกล้า ความสามารถ ความอาถรรพ์ มันมาในลักษณะมีทั้ง The Chariot และ The Star ในตัว ไม่ใช่คนเอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนที่มีสมาธิในการตัดสินใจ เป็นคนที่ได้ใจผู้อื่นเวลาทำอะไรแล้วอะมันเหมือนกับมันมี will power อยู่ข้างในอะมีความแกร่ง ความเอาแน่ ความเอาจริงอยู่ข้างใน แล้วก็ไม่ได้มาแบบลุคแบบมาดหรือขี้เก๊กใดๆ มีความเท่มาจากข้างใน ความมั่นใจที่มีความชุ่มเย็นเย็นฉ่ำ ซึ่งทำให้ผู้คนมองว่าเอาจริง แต่จะค่อยๆลุก ค่อยๆบุก ค่อยๆทะยาน คุณยอมรับว่าคุณมีความทะเยอทะยานในตัว แต่ความทะเยอทะยานเนี้ยมันคือ การที่ ทำเพื่อหน้าที่ ทำเพราะหน้าที่บทบาทหน้าที่ต้องทำให้ดีที่สุด ไม่บุ่มบาม ผลพลอยได้ก็อาจจะเป็น แรงกายแรงใจแรงเชียร์จากผู้คนรอบข้าง สิ่งที่เขาจะได้จากคุณก็คือแรงบันดาลใจความหวัง แบบอย่างไหม บุกยังไงทำงานยังให้มีความข้างในมีความสงบภายใน สติปัญญาอยู่ข้างใน อย่างเท่อะคุณ The Chariot กับ The Star มาบวกกันเนี่ย คนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ โปรเจกต์นี้ต้องไปต่อ ขยันไม่หยุด ยังมีรอยยิ้ม ยังส่งยิ้มให้กับผู้คนได้ และในขณะเดียวกันก็ยังฝ่าฟัน ฟาดเรียบ เฉียบขาด แต่ โคตรเย็นเลยอะ รอยยิ้มเย็นๆ ส่งให้พวกเขา พอเห็นแบบนี้แล้วพวกเขาก็อยากจะทำ อยากจะลุย อยากจะไปด้วย เอาด้วย แต่ต้องเป็นคนที่มีพลังงานที่คลิกกันนะ คุณงดงามแบบนี้ในสายตาเขา ใครก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ต้องมีพลังงานที่สามารถสัมผัสความลึกลับของคุณได้ มีเซนส์แรงเช่นกัน บางทีอาจจะมีพลังงานแบบสามารถจับคลื่นพลังงานกันและกันได้ โทรจิตถึงกันได้ มองตาแล้วรู้ว่าจะทำอะไรยังไงต่อไป อันนี้ไม่ควรแตะนะ อันนี้โอเค อย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์ กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปในขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ